สวัสดีครับ วันนี้ร้าน บี บี and Camping ก็มี คราวนี้เป็นปืนอัดแก๊ส ปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ มาแนะนำสั้นอัดแก๊ส ตัวนี้เป็นของ Golden Eagle นะครับ รหัสรุ่น จี อี สามสามศูนย์ห้า โมเดล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัว กล่องก็จะมี กล่องพลาสติกแข็งอย่างดีมาให้อย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าดีมากๆ ตัวกล่องนะครับ พลาสติกแข็งมาให้อย่างนี้เลยนะครับ จากโรงงาน อ่า อันนี้เป็นปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ ไม่ใช่เป็นลังกัน <laughs> เปิดกล่องออกมา นี่ข้างในก็จะบุฟองน้ำ อย่างดีเลยนะครับ ในกล่องก็จะมีปืน ตัวนี้ กระสุน นี้แถมมาจากโรงงานนะครับ แส้กระทุ้งแส้ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็นี่ คุ้มครับชุดนี้ มี speed loader แถมมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเลย ในกล่องก็จะมี กล่องพลาสติกหนามาก มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ คู่มือของ Golden Eagle นะครับ ก็จะมีการใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆ นี่เป็นรูปทำเป็นรูปภาพอ่ะ ทำยังไง รูปภาพก็ดูเข้าใจง่ายดีนะครับ ชิ้นส่วนปืนมีอะไรบ้าง วิธีการใช้งาน คร่าวๆก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ การปรับฮอปปรับยังไง ประมาณนี้มีจุแมกกาซีนการถอด ก็จะระบุชิ้นส่วน นะครับ ที่ได้มาบางบางกล่องก็ไม่เห็นคู่มือก็ไม่เป็นไรนะครับ มาดูที่ตัวปืนเลย ตัวปืนนี่สเกลหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็น marking ร่องลึกนะครับ นี่มีโลโก้โค้ ตัวนี้สติกเกอร์นะครับแกะออกได้ Make in China ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ ถ้าไม่ชอบแล้วก็ เดี๋ยวผมแกะให้ดู แกะออกได้ เป็นแค่สติกเกอร์เฉยๆนะครับ ประกับด้านก็จะเป็นสีเขียว มี checker กันลื่นนะครับ ตัวปืนนี่โครงเป็น โลหะทั้งหมดนะครับ body เป็น โลหะ ฝั่งซ้ายก็มี คันบังคับต่างๆ เหมือนโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ safe เหมือนปืนจริงเลยนะครับ จะเข้าได้นี่เข้าไม่ได้นะครับ ก็ต่อเมื่อง้างนกก่อน นี่ง้างนกแล้ว ก็เข้า safe ได้นะครับ ตรงนี้เป็นคันค้างสไลด์หรือคันปลดสไลด์ นี่คือปุ่มปลดแมกกาซีน ใต้ ส้นแม็กใต้โครงปืนเนี่ยมี ห่วงนะครับ ห่วงไว้ร้อยสายกันตก ปืนสมัยสงครามเขาจะทำห่วงนี้ ติดกับปืนมาด้วยนะครับปืน คือไว้ร้อยสายกันตกเวลาต่อสู้ระยะประชิด นะครับกันปืนตก หลุดหายนั่นเอง หลังอ่อนใช้งานได้จริงนะครับ คือ ไม่ ตั้งใจเหนี่ยวไกโดยการกำด้ามนี้ เหนี่ยวไกไม่ได้นะครับต้องกำด้ามให้หลังอ่อนยุบนี่ หลังอ่อนยุบถึงจะเหนี่ยวไกได้ ต้องกดหลังอ่อนเท่านั้นจึงจะเหนี่ยวไกได้นะครับ ถ้าไม่กดหลังอ่อนก็เหนี่ยวไกไม่ได้เป็นระบบความปลอดภัยของโค้นะครับ ไกปืนก็มีสองจังหวะ เหมือนกันเลย main spring housing ตัวนี้ก็มีลายกันลื่น นะ ฝั่งขวาก็เป็นเรียบๆมี serial number ประจำปืนตรงนี้ checker ก็สากมือดี ลำกล้อง ทำ เป็น เงินเงานะครับ ลำกล้องตัวนี้ เป็นแบบเงินเงาสีเงินเงา ในลำกล้องปืนจริงๆเป็นทองเหลืองครับ ตรงปลายลำกล้องก็มีเกลียวตาบเกลียวมาให้ด้วยนะครับสำหรับใส่ท่อเก็บเสียง เราจะต่ออะแดปเตอร์ตรงนี้ ศูนย์ปืน ก็เป็นศูนย์แบบโคแท้ๆเลยนะครับ ศูนย์หลังร่องบาก ประมาณนี้ น้ำหนักปืนเดี๋ยวผมชั่งให้ดู น้ำหนักปืน ปืนเปล่านะครับ แปดร้อยหกสิบสองกรัม ก็ ถือว่าหนัก ใช้ได้เลยนะครับ สมจริง วิธีใช้งานเบื้องต้น อันดับแรก ให้เรา กดแมกกาซีนออกมาก่อนแมกกาซีนนี้บรรจุกระสุน ทรงกลมหกมมได้ ได้ยี่สิบห้านัดนะครับ กระสุนก็เป็นแบบนี้เลย นี่ เวลาบรรจุ มี speed loader มาให้อยู่แล้วจากโรงงานเราก็ ดึงจุกตัวนี้ออกก่อน นะครับวิธีบรรจุ กดตุ่มตรงนี้ นี่มันจะมี อันนี้เด้งขึ้นมาให้เราเปิดฝา speed loader เทกระสุนลงไป จุกตัวนี้ที่แถมมาเขาสำหรับ ใส่แมกกาซีนเติมแมกกาซีนปืนแก๊ส ปืนยาวนะครับ วิธีบรรจุกระสุนมันก็จะต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ช่วย นะครับสำหรับปืนสั้น ปืนแก๊สสั้นเราก็ไม่ต้อง นี่นะ ด้านหน้าแม็กจะมีร่องตรงนี้ให้เราใช้เล็บจิก ลูดลงมานะครับมันจะเป็นร่องใหญ่ตรงนี้ ให้เราเอา speed loader แทงแล้วก็กดลูดลงไป ประมาณนี้การบรรจุกระสุนไม่ต้องบรรจุ ให้มันเต็มมากนะครับให้มันมีระยะคืนตัวด้วย ไม่งั้น ปืนเราจะพังเร็วเพราะว่าเวลาตบเข้าไปเนี่ย มันจะไปดัน ขาเตะลูกด้านในในลูกสูบใต้ลูกสูบนะครับ ทำให้ขาเตะลูกหักเทคนิคก็คืออย่าใส่ลูกเยอะให้มันมีคืนตัวอย่างนี้ถ้าใส่อัดจนเต็มไม่คืนตัวไม่ได้มันก็จะชน กับขาเตะลูกตรงนี้ทำให้ หัก ต้องซื้อใหม่หลายร้อยนะครับตัวหนึ่ง บรรจุเสร็จแล้วแล้วก็บรรจุสักเท่านี้ก็พอสักยี่สิบ กว่าๆก็ได้นะครับ ใช้แก๊ส เขย่ากระป๋องแก๊สนะครับ คว่ำลง จับด้ามจับแมกกาซีนในลักษณะนี้เขย่ากระป๋องแก๊สแล้วก็กดลงไป นับหนึ่งถึงสิบในใจ เอาสักสิบวิก็พอนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆนี่ เสร็จแล้วสมมติว่าเราเติมสิบวิ ก็บรรจุกระสุนเข้าไปในตัวปืนบรรจุแมกกาซีนเข้าไปในตัวปืน ดึงสไลด์ถอยหลัง ปล่อยสไลด์เป็นการป้อนกระสุนเข้ารังเพลิง นี่คือปืนพร้อมยิง นะครับพร้อมยิงแล้วถ้าไม่ยิงก็ safe แต่ถ้าจะยิงเราก็ปลด safe ยิงได้เลยเดี๋ยวผมยิงวัด ความเร็วให้ดู ในคู่มือบอกว่าความแรงสามร้อยกว่า ยิงได้ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ อ่าอันนี้สามร้อยสิบสี่ สามร้อยสามสิบเอ็ด สามร้อยสิบหก สามร้อยยี่สิบ เฉลี่ยก็สามร้อยกว่าๆตามคู่มือนะครับยิง หมดแล้วนะสุดท้ายสไลด์จะ ค้างอย่างนี้ ค้างเพื่อให้รู้ว่ากระสุนเราหมด ถ้าเป็นปืนจริงนะครับปืนอันนี้ก็เหมือนกันกระสุนหมดแล้วก็เปลี่ยน แม็กใหม่แล้วก็ ยิงต่อเนื่องได้ประมาณนี้ นะครับ เวลาเล่นเสร็จแล้ว ปืนแก๊สนี่ สำคัญที่แมกกาซีนนะครับ แมกกาซีนและตัวปืนด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เล่นเสร็จเราก็ต้องดูแลรักษาปืน โดยการทำความสะอาด อย่าใช้โซแนก ที่ฉีดปืนนะครับที่ฉีดปืนจริงอย่าใช้โซแนกมาฉีดกับปืนแก๊สนะครับ จะทำให้เพราะปืนแก๊สมันมีโอลิงอยู่ข้างใน จะทำให้โอลิงตรงนี้บวมนะครับเสื่อม ปืนแก๊สนี่ จะมีซิลิโคนเฉพาะของเขานะครับตัวนี้ ใช้สำหรับฉีด รักษาบำรุงรักษาโอลิงโดยเฉพาะ บำรุงรักษาปืนนะครับ ตัวนี้ที่ร้านก็มีจำหน่ายนะครับ เราก็ฉีดไปสามจุดในแมกกาซีนนะครับหลังแม็กหนึ่งจุดแล้วก็กดกดกดเข้าไปด้วยนะครับ ปากแม็ก ส่วนแม็ก สามจุด เฉพาะแมกกาซีนนะครับ พอเวลาเล่นเสร็จ มีแก๊ส ค้างอยู่ในแมกกาซีน อย่าไปกดด้านหลังอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่กดกดอย่างนี้โดยไม่เอามือรอง ถ้ากดอย่างนี้แก๊สมันพุ่งออกมา แบบ แรงมากนะครับ จะทำให้ลูกยางตัวนี้ปิ้นนะครับ มันไม่ดีนะครับอย่าให้เรายิงเคลียร์ยิงเคลียร์ไป จนกว่าแก๊สจะหมด นะครับจะดีกว่าถนอมปืนมากกว่านะครับ วิธีถอดปืน ตัวนี้ เอาแบบง่ายๆเลยก็ได้นะครับ ถ้าจะตาม step เราก็ต้องถอดตรงนี้ก่อน แต่อันนี้เป็น เราเอาดึงสไลด์มาอย่างนี้เลยก็ได้ ตรงนี้ก็เหมือนกับถอดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเลยครับตรงนี้จะมีตุ่ม ให้ดึง สไลด์มาให้ตรงร่องบากนี่นะครับ กดตุ่มด้านฝั่งนี้ สลัก ล็อกจะโผล่มาดึงออก ดึงสลักตัวนี้ออก เลื่อนสไลด์ไปด้านหน้า นี่ วิธีถอดจะไม่ค่อยเหมือนกับปืนปืนแบงค์นะครับอันนี้จะเหมือนกับปืนจริงมากกว่าวิธีถอดนะครับ แต่เราก็ดึง สปริงออกมาอย่างนี้ นี่ บูทตัวนี้เราก็ดึงออกมา นี่ นี้เราก็บิด ประมาณนี้ ถ้าถ้าจะถอดนะครับ หมายถึงว่า ถ้าจะถอดออกหมดก็ได้ สไลด์เราก็ใช้ซิลิโคน ฉีดเหมือนกัน ฉีดไปตรงลูกสูบ ฉีดไปตรงรางเลื่อนฉีดไปเลยนะครับไม่ต้องกลัว มันเปลือง ฉีดบำรุง ตรงที่มันเสียดสีกัน อย่าไปฉีดข้างในลำกล้องนะครับ ฉีดตรงชุดลั่นไก ประมาณนี้ บำรุงรักษาไม่ยาก ปืนอัดแก๊ส ฉีดเสร็จแล้วเราก็เอาแปรงปัดถ้ามันมีฝุ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นเห็นเฟืองตรงนี้ไหมครับ จะเป็นที่ปรับฮอป แต่ฮอป ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องปรับครับถ้าเรายิงเร็วแล้วมันตั้งมันตรงดีก็ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันจะดีกว่านะครับ ประกอบกับทวนวิธีเดิม เอาบูทตัวนี้มาใส่ บิดเข้าไป บูทตัวนี้ใส่ทางนี้นะครับ นี่ แล้วก็สปริง จะมี แท่งตรงนี้นะครับเอาเสียบเข้าไปเลยตรงนี้ก็จะมีรู นี่ ง่ายดี เสร็จแล้วก็สไลด์ใส่ทางนั้นนะ ดึงให้มันตรงกับร่องบ่า อย่างนี้นะครับ ใส่สลักล็อก เรียบร้อย อ่าการทำความสะอาดก็มีเท่านี้ ไม่ยุ่งยาก นี่นะครับสำหรับ ตัวหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งของ Golden Eagle กระบอกนี้ แค่นี้เอง ความแรง ก็ วัดให้ดูแล้ว เดี๋ยวจะไปลอง ใส่ลูกแก้วกับลูกเหล็ก ยิงดู ลูกแก้วก็ลูกแก้วลูกเหล็ก นานๆยิงครั้งก็ได้นะครับไม่ แนะนำให้ยิงบ่อย ยิงบ่อยๆเอาลูก มาตรฐานจะดีกว่านะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ จะดีกว่าแต่ ก็ใส่ยิงได้ เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับ กระบอกนี้ถ้าใครสนใจก็ทักข้อความเข้ามา สอบถามได้ที่ เพจ Facebook บี บี and Camping นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้ เบอร์แอดไลน์ก็ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับมาคุยมาสอบถามกันได้ในรายละเอียด หรือจะโทรก็โทรเบอร์นี้แหละ เข้ามาคุยได้นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาวันนี้ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ